สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผม Real Fat Fighting นะครับและสาระดีๆเกี่ยวกับโภชนาการและการดูแลสุขภาพนะครับ วันนี้จะมาในหัวข้อเกี่ยวกับอาหารเสริมนะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั่นเอง นะ ก่อนหน้านี้นะครับหลายคลิปเลยได้พูดถึงพวกอาหารหลักนะครับ ไปแล้ว คราวนี้เดี๋ยวจะเอาเรื่องของอาหารเสริมมาคุยกันบ้างนะครับอ่ะ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ ในช่วงปัจจุบันนะครับ จริงๆก็หลายปีแล้วแหละนะครับ คนเนี่ยก็คือให้ความสนใจกับสุขภาพมากขึ้นนะครับ อาหารเสริมเนี่ย มี ความเติบโตนะครับ ตลาดของอาหารเสริมเนี่ย ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยที่หลายคนเนี่ยเชื่อว่าอาหารเสริมคือสิ่งที่จำเป็นต่อสุขภาพนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ นะอาหารเสริมจำเป็น ต่อทุกคน อย่างที่เราเชื่อกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะทานยังไงให้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ มีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับอาหารเสริมบ้างนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกัน อันดับแรกนะครับ เราไปพูดถึงเรื่องของอาหารเสริมก่อนว่าอาหารเสริมเนี่ยมันคืออะไรนะครับ จริงๆอ่ะ เขาเรียกในทางวิชาการว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ คือเป็น อาหารสารอาหารที่เรากินเพิ่มเติมจาก อาหารมื้อหลักที่เราทานนะครับ เพื่อให้เราได้รับสารอาหาร ที่จำเป็นครบถ้วน เพื่อให้ได้รับที่จำเป็นครบถ้วนนะครับ พวกอาหารเสริมเนี่ยมีหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็น วิตามิน แร่ธาตุนะครับ สารสกัดจากพืชต่างๆ สมุนไพร หรือพวกโปรตีนอย่างเช่นกรดอะมิโนนะ คราวนี้มาถึงคำถามที่ว่า เอ๊ะ แล้วมันจำเป็นหรือเปล่านะครับ โดยทั่วไปเนี่ย คนเราอย่างที่เคย พูดไปในหลายคลิปแล้วว่าเราควรได้รับสารอาหารครบ 5 หมู่ใช่ไหมครับ ในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยได้รับสารอาหารต่างๆที่หลากหลายนะครับ เพียงพอต่อความต้องการนะ ซึ่งถ้าเราทานอาหารอย่าง หลากหลายตามคำแนะนำอยู่แล้วนะครับ มันก็ได้รับสารอาหาร ตาม ความต้องการของร่างกายอยู่แล้วนะครับ แต่อาจจะมีบางกรณีนะครับที่อาจจะต้อง ให้ เสริมเข้าไปเพราะได้รับจากอาหารหลักเนี่ยไม่เพียงพอนะครับ เช่นใครบ้างนะ เช่น ผู้ที่มีภาวะขาดอาหารนะครับ ขาดสารอาหาร หรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวบางอย่างนะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุนะครับ รวมถึงผู้ที่ต้องการเสริมสร้างสุขภาพมากกว่าปกติหน่อยนะ ดูอันดับแรกดูก่อนว่าเราอยู่ในกลุ่มคนกลุ่มนี้ไหม แล้วก็ดูว่า เวลาที่เราทานอาหารเนี่ยนะครับเราทานอาหารได้หลากหลายครบ5หมู่หรือเปล่านะครับ ทีนี้จะกินอาหารเสริมยังไงให้ปลอดภัย อันดับแรกนะครับ ควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการก่อนนะครับว่าเอ๊ะเราจำเป็นจะต้องเสริมอาหารไหมนะครับเนี่ยคุณหมอฉันมีอาการแบบนี้แบบนี้นะเอ๊ะมันเป็นเพราะว่าขาดสารอาหารอะไรหรือเปล่าจำเป็นจะต้องเสริมอะไรไหมหรือว่าตอนเนี้ยฉันป่วยเป็นโรคนี้นะครับหรือฉันมีภาวะอันนี้อันนี้นะครับคือ มันเจาะจงไม่ได้มันเยอะนะครับเรามีภาวะอันนี้อันนี้ เราไม่สบายเราบาดเจ็บอะไรมาเนี่ยเราควรเสริมไหมอย่างของผมเองตอนที่ประสบอุบัติเหตุมานะครับหมอก็แนะนำให้ดื่มนมในช่วงนั้นนะเป็นนมแคลเซียมสูงเยอะๆนะครับหลังจากการผ่าตัดแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็อ่านสลากนะครับ ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะ ดูอย่างละเอียด ว่าเอ๊ะมันประกอบไปด้วยอะไร นะครับแล้วก็โดสที่เขาแนะนำเนี่ย ยังไง ทานวันละเท่าไหร่นะครับ ข้อต่อมาก็คือ เลือกซื้อนะครับจากแหล่งที่เชื่อถือได้ อันนี้ก็มีความสำคัญนะครับ ในปัจจุบัน จริงๆก็ไม่เฉพาะในปัจจุบันหรอกสมัยก่อนมันจะมีพวกร้านอาหารเสริมที่ขายในห้างแห่งหนึ่งใจกลางเมืองนะครับ ซึ่ง โหคนไปซื้อกันเยอะมากเลยแล้วก็พบว่ามัน ปนเปื้อนหรือเป็นของปลอมอะไรเนี่ยเยอะนะครับ ห้างแห่งหนึ่งใจกลางเมืองผมไม่พูดชื่อแล้วกัน นะ เดี๋ยวนี้เนี่ยขายออนไลน์กันโอ้โหแบบเยอะแยะเลยเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันคือของแท้หรือของที่เชื่อถือได้หรือเปล่าเพราะอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็ออกข่าวเหมือนกันนะครับว่ามีการบุก นะครับบุกจับ พวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เลียนแบบนะครับ มันทำเลียนแบบแล้วบางอันก็คือว่าง่ายๆก็คือปลอมอ่ะ มีสารอาหารไม่ตรงตามที่จดแจ้งด้วยซ้ำหรือมี พวกสารอื่นๆปนเปื้อนมาซึ่งก็เป็นที่น่ากังวลนะครับ แล้วก็ คำแนะนำอีกอันนึงก็คือว่าไม่ควรทานอาหารเสริมนะเกินปริมาณที่เขาแนะนำ อย่าไปคิดว่า ทานไว้เยอะๆนะทานไว้เยอะๆก่อนดีกว่า ขาดอ่ะอย่าไปใช้กลยุทธ์นั้นนะครับ คืออันนี้ก็เป็นอีกคำแนะนำหนึ่งที่ในตำรา ของที่เรียนมาทั้งไทยทั้งต่างประเทศเขาพูดถึงไว้ว่าอย่าไปใช้ คือภาษาฝรั่งเขาใช้ว่ามันเป็นกลยุทธ์บางคนเขาใช้ strategy นี้ก็คือว่าเขาเชื่อว่าควรทานให้เยอะเหลือดีกว่าขาด ซึ่งเขาก็แนะนำว่าอย่าไปทำแบบนั้นนะครับ ก็อันนั้นคือคำแนะนำ ว่าจะทานอาหารเสริมยังไงให้ปลอดภัยนะครับ ทีนี้มีอีกอันนึงที่อยากจะมาชวนคุยกันก็คือว่า พวกความเชื่อที่เกี่ยวกับ การเสริมอาหาร หรือการทานอาหารเสริมนะครับ อันดับแรกนะครับ หลายคนคิดว่า อาหารเสริมเนี่ยจำเป็นสำหรับทุกคน ซึ่งอย่างที่บอกว่าจริงๆไม่จำเป็นนะครับ อย่างบางคน ทานอาหารหลักได้หลากหลายอยู่แล้ว มี ทั้ง โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน หรือถ้ามองในแง่ของอาหารหลัก5หมู่ก็คือมีทั้ง5หมู่เลย นะครับ ข้าวแป้งนะครับ เนื้อสัตว์ต่างๆ ผลิตภัณฑ์จากนม ผักผลไม้นะครับ มีความหลากหลาย ในสิ่งที่ทานอยู่แล้วทั้งอาหารจากทะเล สัตว์บก สัตว์ทะเลนะครับ คือถ้ามีความหลากหลายในพวกนี้อยู่แล้วเนี่ย โอกาสที่จะเสี่ยงนะครับ ในการขาดสารอาหารมันก็ไม่ได้มาก อย่างพวกวิตามินและแร่ธาตุเนี่ยมันจำเป็นต่อร่างกายก็จริงนะครับ แต่ว่าเป็นสารอาหารที่ร่างกายต้องการในปริมาณน้อยนะครับ ไม่ได้จำเป็นจะต้องเยอะ การทานเนื้อสัตว์เนี่ยเราก็จะได้สารอาหารวิตามินและแร่ธาตุอีกหลากหลาย ในเนื้อนะครับ ในไข่ ในนม ในผักผลไม้ต่างๆ พวกเนี้ย นะครับ มันก็มีสารอาหารวิตามินและแร่ธาตุต่างๆที่หลากหลายอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรามีอาการนะครับ หรือมีภาวะอะไรที่มัน บ่งบอกว่าเราขาดสารอาหารตัวนี้ตัวนี้ เช่นมีดอกเล็บหรือว่า ผิวหนังแห้งกร้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ควรจะค่อยไปพิจารณานะครับ บางคนแบบโอ้รู้สึกว่าฉันตาของฉันมัน มีปัญหาเอาไปปรึกษาแพทย์สิ แล้วลองดูว่าเราขาดสารอาหารไหมนะครับ ตัวนั้นตัวนี้กระทบหรือเปล่าเดี๋ยวเขาจะแนะนำให้นะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเสริม เพื่อเป็นการรับประกันว่าคุณจะได้ไม่ขาดอย่างแน่นอน ไม่จำเป็น นะครับ ข้อต่อมาก็คือว่าอาหารเสริมช่วยรักษาโรคได้ ไม่นะครับ ไม่ จริงๆคืออาหารเสริมไม่ใช่ยานะครับ เพราะฉะนั้น อาจจะช่วยให้ดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้ หมายความว่าจะสามารถรักษา โรคต่างๆได้นะครับ โดยเฉพาะบางอันเนี่ยคือมา overclaim กันไปเยอะมากใน ไม่ใช่ปัจจุบันหรอก <laughs> มันหลายปีแล้วนะครับ บางอันบอกว่ากินอันนี้อันนี้เนี่ยช่วยป้องกัน ช่วยรักษามะเร็งได้ มันแค่ อาจจะหรืออาจจะมีกลไกที่เป็นไปได้แต่ มันก็ไม่ขนาดนั้นนะ ไม่นั้นมันถูกบรรจุเป็นยาไปแล้ว อ่ะต่อมานะครับ อาหารเสริมยิ่งทานมากยิ่งดี อันนี้ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ คือมันจะมีปริมาณที่เหมาะสมที่ร่างกายควรได้รับอะนะครับ ถ้ามากเกินไปบางอย่างก็ไม่ใช่ ส่งผลดี นะครับ อาจจะทำให้ตับวายไตวายหัวใจเต้นผิดจังหวะอะไรเงี้ยได้เหมือนกัน ข้อต่อมานะครับ ความเชื่อที่ว่าอาหารเสริมเนี่ย ปลอดภัยกว่ายานะครับทานอาหารเสริมดีกว่าอย่าไปกินยาเลยยามันแบบว่า เป็น toxic ต่อร่างกายตับทำงานหนักไตทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาหารเสริมบางชนิดก็อาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้เช่นเดียวกับยาเหมือนกันนะครับ เด็กข้อต่อมานะครับ เด็กควรกินอาหารเสริมนะครับ เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการ อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดๆนะ คือเด็กอ่ะ ควรได้รับสารอาหาร จากอาหารหลักนะครับ ให้เพียงพอ อาหารเสริมควรใช้ในกรณีที่จำเป็น และก็ควรปรึกษาแพทย์และนักโภชนาการก่อนนะครับ ข้อต่อมานะครับ อันนี้ก็คือความเชื่อผิดๆเนาะ ก็คืออาหารเสริมเนี่ย อาหารเสริมราคาแพงนะครับ มีคุณภาพที่ดีกว่า มันก็ ไม่ได้เป็น ข้อบ่งชี้อะไรนะครับ ว่าอาหารเสริมที่มันแพงเนี่ย มันจะดีกว่าอันที่มันถูก คือควรอย่างที่บอกควรเลือกซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ แล้วก็ตรวจสอบสลากอย่างละเอียดนะครับ ข้อต่อมานะ ความเชื่อว่าอาหารเสริมที่มีอย.เนี่ยรับรองเนี่ยมันปลอดภัยเสมอ นะครับ คืออย.เขารับรองว่าผลิตภัณฑ์นั้นน่ะผ่านมาตรฐานในการผลิตนะ แต่ไม่ได้รับประกันนะครับว่ามันปลอดภัยสำหรับทุกคนนะ ข้อต่อมาอาหารเสริมจากธรรมชาติย่อมปลอดภัย นะครับ คือบางคนบอก โอ้อันนี้มันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะ ไม่ได้เป็นกระบวนการทางเคมีโหนั่นนี่โน่นอะไร ก็ไม่จริงนะครับ อาหารเสริมจากธรรมชาติบางชนิด เช่นแบบพวกสมุนไพรสารสกัดจากรากไอ้นั่นไอ้นี่เลย คืออาจจะดีกับบางคน แต่อาจจะเป็นอันตรายกับ ร่างกายของบางคนก็ได้นะครับ ดังนั้นควรหาความรู้ก่อนที่จะทาน อ่ะ ข้อต่อมา <coughs> ข้อ 9 แล้ว จริงๆผมลิสต์ไว้ 10 ข้อ ลืมบอก ข้อ 9 ก็คือทานอาหารเสริมแล้วไม่ต้องออกกำลังกาย โอ้โห อันนี้สมัยก่อนมีความเชื่อจริงๆนะ อย่างเช่นกินเวย์ นะครับ กินเวย์แล้ว มันจะแข็งแรง เพราะว่าเสริมโปรตีนเข้าไป เป็นโปรตีนที่ดูดซึมเร็วอย่างง้นอย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ จากการศึกษาเนี่ย เขาแบบ ศึกษากันเยอะเรื่องเวย์อย่างเงี้ย ยกตัวอย่างเวย์ ก็คือ ในแง่ของความแข็งแรง คนที่ ได้รับ โปรตีนน้อยกว่าคำแนะนำด้วยซ้ำนะครับ แต่ออกกำลังกายเป็นแข็งแรงกว่าคนที่ได้รับโปรตีนแบบคูณ 1.2 1.3 แต่ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับเพราะฉะนั้น ความจำเป็นไม่ใช่ เรียกว่าอะไรสิ่งที่มี บทบาทสำคัญนะครับ ต่อความแข็งแรงอย่างเงี้ย คือการฝึกการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ คือการออกกำลังกายมัน ไม่สามารถทดแทนได้ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ ออกกำลังกายด้วยทานอาหารเสริมด้วยอันนั้นดีกว่านะอย่าไปมองว่าเอ้ยฉันทานอาหารเสริมแล้วฉันไม่ต้องออกกำลังกายแล้วนะ ไม่ดี ข้อสุดท้ายนะครับก็คือทานอาหารเสริมแล้วผอมลง คือจริงๆแล้ว อาหารเสริมบางชนิดอาจ ช่วยให้น้ำหนักลดลงได้ ในบางระยะนะครับ แต่ว่า ก็ไม่อาจจะการันตีได้ว่ามัน ส่งผลนั้นกับทุกคนนะครับ จะต้องดูเรื่องของควบคุมอาหารและการออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย แล้วก็อีกอันนึงอันนี้ประสบการณ์ตรงนะบางคนนะครับพอไปทานอาหารเสริมโอ้โหออกกำลังกายใหญ่เลย แล้วก็คุมอาหารอย่างดีเลยนะครับทั้งที่ก่อนหน้านั้น ทำไม่ได้มันก็แปลกนะอาจจะเป็นเรื่องของกำลังใจ แต่ว่าพอ ลดน้ำหนักได้ ยกความดีให้กับอาหารเสริมจ้าทั้งที่จริงๆแล้ว ตัวเองก็ออกกำลังกายด้วยเปลี่ยนโภชนาการด้วยนะครับแล้วก็ทานอาหารเสริม ทำทุกอย่างแต่ ยกความดีความชอบให้อาหารเสริมจ้า <laughs> มันก็มีความแปลกนะครับ คือจริงๆถ้าทานอาหารเสริมแล้วผอมลงได้ทุกคน นะครับมันก็ไม่มีใครไป ลำบากออกกำลังกายหรือว่าไปปรับเปลี่ยนโภชนาการให้ยุ่งยากแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ควรมีความรู้เกี่ยวกับอาหารเสริม ให้ถูกต้องนะครับเลือกซื้อเลือกทานอย่างเหมาะสมปลอดภัยนะครับมีข้อมูล อ้างอิงปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการ นะครับเพื่อ ความปลอดภัยและผลลัพธ์ที่ดี นะ ก็น่าจะครบแล้วสำหรับประเด็นในวันนี้เกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ เดี๋ยวผมยังทำคลิปอีกเยอะเลยนะเราค่อยมาว่ากันรายตัว ในอนาคตอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ก็โอ้ พอพูดถึงอาหารเสริมปุ๊บเพลินเลย15นาทีแล้วนะครับไม่รู้ใครฟังมาถึงตอน จบหรือเปล่า สรุปอีกทีนะครับทบทวนอาหารเสริมไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกคนนะครับ การทานอาหารเสริมเนี่ยควรเสริมเมื่อจำเป็น เน้นอาหารหลักก่อน แล้วก็ควรทานอย่างเหมาะสมนะครับ ปลอดภัย มีข้อมูลอ้างอิง ปรึกษาแพทย์และนักโภชนาการก่อนทานจะดีมากนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง อ่ะ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ กดไลค์ให้กำลังใจในการทำคลิปหน่อย แล้วก็ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ นอกจากตัวเราเองแล้วน่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะ คนที่บ้านแม่งบ้าอาหารเสริมเหลือเกิน <laughs> ไม่อยากพูดเองเดี๋ยวทะเลาะกัน ส่งคลิปผมไปให้เขาฟังครับ ถ้าเขาจะเกลียดก็ให้มาเกลียดผมแทน <laughs> ง่ายไง หรืออย่างในกลุ่มไลน์หมู่บ้าน กลุ่มไลน์ญาติพี่น้องครอบครัวบางคนโอ้ชอบแชร์มาเหลือเกินเนี่ย ไปกินอันนั้นสิกินอันนี้สิอะไรเงี้ย ก็แชร์ของผมไปเลยครับ แชร์ให้เขาฟังบ้างว่าเอ้ยมันมีอีกมุมหนึ่งนะ มันไม่จำเป็นต้องทานก็ได้นะ ถ้าไม่ได้มีอาการอะไร เก็บเงินไว้ทานของอร่อยๆดีกว่า มีสารอาหารเหมือนกันเลยนะครับ ในนั้นอ่ะ โอเคนะ ก็สามารถจะแชร์กันไปได้นะครับ ขอบคุณมาก แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ กดติดตามช่องไว้เลยนะครับ เวลามีคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนให้ท่านทราบ แล้วก็ใครที่กดติดตามแล้ว ผมขอบคุณมาก สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ